ถ่ายเขา <laughs> ไปทักทายครับดีกว่า หนึ่ง ตอนนี้น้องไม่น่าจะรู้ว่ากำลังไลฟ์อยู่ โอ้ยแป๊บนึงนะครับ กำลังจะไปหาน้อง ฮัลโหล ไลฟ์อยู่นะ ฮัลโหล ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่ครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 안녕하세요
안녕하세요
저는 누니입니다
นูนิว
누니
งานเปิดตัวเปิดตัว
ไตเติ้ลซาวตอน
เรียมดีแลนด์
เอ็น
ไม่มี
โอปะสระเฮ นุเนส
ไปหาอะไรกินกันเถอะ
คือเป็น
ไปแม็กแม็กหิวสุดแม็กต้องตามหา
วันนี้เราเพิ่งกินอาหารไปแค่มื้อเดียวแล้วก็เป็นมื้อเล็กๆด้วย หิวใช่ไหมไปเดี๋ยวพี่พาไปหาอะไรกิน
ไป
อยากกินอะไร
อยากกินอะไรอร่อย
เอออร่อยแต่มีแต่อร่อยอร่อยแต่ไม่แซ่บนะครับ
แล้วถ้าอร่อยและแซ่บนี่ต้องกินที่ไหน
อุ้ยมีกล่องอยู่นี่ไงเดี๋ยวไปกินได้เลย
ไม่เที่ยว นี่ดูครับ ตัวติดกันมากกับบาเยลลี่
ไหนมา
แค่คุกไข่หรอ
ไปใครอ๋อ
ไข่หรอ ใช่คุกไข่หรอ
หิวแล้ว
ใช่หิวแล้วตอนนี้
ต้องไปกินข้าวกันเถอะ โอเค หิวข้าวอ่ะ ความวุ่นวายนี่ทุกคน ไม่มันมีร้านตรงนั้นไม่มีเหรอ ตอนนี้คนเยอะเออถามเลยด่วนด่วนด่วน มาพูดคุยหน่อยเมื่อกี้เราหายไปกันนะครับซีนูนิว
ครับ
ตื่นเต้นมากแค่ไหนฮะ
ตื่นเต้น เข้า เข้าความรักที่มี ให้ มัน
เออ รู้นะ
ตื่นเต้นเต้นมากเลยอยากไปแล้วแบบ
เออ
อยากแบบ อยากเป็นบรรยากาศอยู่เกาหลีไปเห็นบ้าน
ไม่เคยไปใช่ปะ
ไม่เคย
ตื่นเต้นไหมมีคนบอกว่าเหมือนส่งหนูนิวไปเกาหลีมากกว่าหนูนิวไปไปเที่ยวเกาหลี
กลับประเทศเหรอ
เหมือนส่ง
现在很很兴奋，团一起去，很呃很高兴นะ ใช่ บอกว่าดีใจมากเลย
你好，中国粉丝们，我爱你 I love you so much. So cute.
And handsome
<laughs> งงนะ
<laughs>
เขาบอกว่าพี่ซีหาง่ายมากเลยค่ะวันนี้เพราะสีเขียว
หาตัวง่ายใช่ครับผมก็ อยากให้ ทุกคนเห็นในรัศมีครับขนาดยืนข้างๆน้องน้องยังไม่เห็นเลย
อุ้ย
นี่ครับของเรา
ไหนอ่ะ
อยู่นี่
ไม่เห็นไหนอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ทุกคนผมอยากจะรู้คร่าวๆเลยเมื่อกี้ผมสั่งไปตั้งแบบว่าสองสองสองพันกว่าบาทแต่ทำไมผมได้อันนี้มา
โอ้ยสั่งมาเยอะมาก
โอ้โห
อุ้ยอันนี้อร่อยพี่บอกเลยอร่อยแกต้องเคาะไว้มันจะออกมาเป็นเม็ดๆเลย
มันกินมันกินได้เหรอ
เห็นไหมมันเป็นสีใสอร่อยมากเลยอุ้ยต้องกินแล้ว
ไม่ หนูกับเฮียไม่เป็นไรแต่พี่เป็นด้วยเหรอพี่แปลกพี่เข้าร่วม The Family แปลกไปด้วยกันเหรอ
เขาบอกว่าสงสารพี่อ๊อฟมากสู้ชีวิตมากถ่ายก็ต้องถ่ายหิวก็หิวจริง เขาบอกว่าเขียวเหนียวรับทรัพย์
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวกินเกี๊ยวเหนียว
เขียวเหนียวซับไม่ใช่เขียวเหนียวซับนะเขียวเหนียวใจ
อุ้ย
โอ้ย
ทำไมอยากถ่ายบ้างเหรออุ้ยอย่างนี้
อืม เราของกินต่อไป
จ้ะ ได้จ้ะ ยังไงครับ ยังไง ถ่ายอะไรกันน่ะ
หิวมาก
อะไรหมูยิมชอบแกล้งอ่ะ
อยากยำยำ
เนี่ย
พี่เอาหน้ากัดมาก
ง่ำมา เอาแดก
หน้ากัด
ยิมยิมอยากรู้อย่างหนึ่งเฮียสั่งอาหารใช่ไหม
โอ้ย
ได้
เฮียจ่ายไปตั้งสองพันกว่าบาทแต่เขาได้อันเนี้ยมามันกินได้ที่ไหนอ่ะยิม
ไม่มันกินไม่ได้
มันเป็นของจากต่างดาวหรือเปล่า
มันกินได้
จริงปะเนี่ย
มันคือยูเอฟโออะไรก็เปล่า
อ่ะ
ถ้าโยนไปแล้วมันจะขยายเปล่า
เฮ้ย
ไม่ตัวแม่อยู่ตรงนี้
ไหน
ใช่
ทำไง
แล้วพ่อ
จูนจูนเหรอโอ้ย
อย่างนี้ แล้วตัวพ่อ
โอ้ย
พ่ออยู่ข้างบน ยังไม่มาฮะ
ยังไม่มา
ไหนจูนให้ดูหน่อย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสั่นเองเพราะว่า
ถ้ามันสั่นมันจะเกิดอะไรขึ้น
ระเบิดว่าโลกจะโลกจะหมุน
หมุนเลยหมุนยังไง
ไอ้ตอนนี้ก็หมุนอยู่หมุนอยู่แล้วแต่ว่ามันจะ ทุกอย่างจะปั่นป่วนเหมือนแบบจะมี
ไหนไหนปั่นป่วนปั่นป่วน
มันปวดไง
ปั่นป่วนยังไง
แบบจะจะมีไอเอเลี่ยนเข้ามาบุกโลกมากขึ้นถ้าเกิดนี้สั่นเราต้องรีบหนีรีบหาที่
โอ้ย
อย่างนี้เหรอ
โอ้ยโอ้ย
งั้นงั้นไม่ได้กินนะไม่ต้องกินด้วยกันนะ
เอา เก็บไว้ก่อน
หิวอ่ะ เดี๋ยวเราสั่งอาหารจากที่นี่ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวเอาไปส่งที่
โอ้ย แต่ว่าอยากกินข้าวอ่ะอ่ะไลฟ์กันไปก่อน
ไม่เดี๋ยวพี่ไปส่งโต๊ะตรงนู้นก็ได้เราเดินตามไป
เดี๋ยวเธอไลฟ์กันไปก่อนไหม เดี๋ยวขอไปสั่งข้าวได้ไหมอ่ะ หิวอ่ะ
อืมหิวแล้วอ่ะ
อยากไปอยากไล่มากเลย
อืม
ไม่ควรไกล
อ่า
มีคนดูสวัสดีครับ
มาก
หกสิบเก้าเค
ขอโทษครับ
คนครับผม
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
อ่า
อ้าว
มานะเดี๋ยวฉันมา
เอาไปไหนอ่ะ
อ้าว
ไปสั่งข้าว
อ้าว
เอา
อ้าว
หิวไม่ไหว
เดี๋ยวไปสั่งข้าว
อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พื้นต่างระดับ
เอาอีกแล้ว
พี่อ๊อฟอย่าแปลกไม่ได้ครับพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟแปลกไม่ได้ครับ
อุ้ย อึดอัดอะใส่แมสอะ
Has a nice day in Korea. I'm proud of you. Thank you so much.
Thank you
Yes, love you much. Yes.
อืม ใส่เลยก็ได้
มูน่ารัก
ให้ถือให้หน่อย
อันนี้ถือเหรอ ตอนนี้เราก็แยกกันสั่งอาหารนะครับทุกคน มูยิมน่ารักใช่ครับมูยิมน่ารักครับ นี่มูยิม
Yo 안녕하세요.
อ่า
See you in Korea. Yeah, see you there.
I'm here. I'm here.
หืม
เมื่อกี้ไม่ได้สะดุดเมื่อกี้ตกพื้นต่างระดับครับ Have a safe flight. Thank you. Have fun นะคะ ได้ครับ Take care yourself. Take care yourself too นะจ๊ะ
หืม
You guys are so cute.
I'll be waiting for you in Korea.
In Korea.
Yay!
Yes. Coming soon. See you soon นะครับผม
Have a safe trip นะ Thank you นะครับ อืม เมื่อไหร่อาหารจะได้
จริงหิวข้าวมากทุกคนคือแบบว่า มันอย่างที่บอกไปไม่ได้กินข้าวมาสามสิบวันเพื่อมากินที่เกาหลี
โอ้โห <laughs> ยังไม่จบอีกเหรอเฮีย
ยังไม่จบ
อันนี้กินไปมื้อเดียวเองกินไปแบบตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วก็ไม่กินอะไรเลยกินมื้อเดียวเลย วันเนี้ย
ทำไมครับ เพราะว่าเราจะเก็บท้องกินที่เกาหลี อยากกินทุกอย่างที่เดินผ่านอะไรน่ากินเราจะซื้อ
ใช่อยากกินทุกอย่างเลยซื้อมากินกินให้หมด
ร้านอาหารเราจะสั่งทุกอย่าง
หิวแล้ว
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ให้ผมด้วยครับ
ฟิวเจอร์ว่าไงครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับเกาหลีครับ
ครับผม เจอกันนะครับมนุษย์โลกชาวเกาหลี
เจอกันนะครับมนุษย์โลกชาวเกาเหลา
แฮ่ แฮ่
ชาวเตี๋ยวไก่เอ้
ต้มยำไหม
ขอบคุณขอบคุณที่รับมุก
แฮ่
โย โยโยโย เอาตั้งกล้องเลย
โอเคครับทุกคนก็ พักชมความหล่อของพวกเราสองคน
อยากนั่งมองเฉย
ไหนเราลองอยู่นิ่งๆกัน ฮะ หนึ่งสองสาม เอาจับ
ยิ้มอย่าขยับสิ
เพื่ออะไรอ่ะ หนูเพื่ออะไร
ไม่รู้
หรอไปกินที่นู่น
หรือเราแบบไปหาอะไรตรงนั้นกินไหม สั่งเพิ่มอ่ะจะได้ไม่เสียเวลา แต่เนี้ยเขาบอกว่าไปได้ถึงแค่ ก็คือ
พ่อรู้เปล่า
งั้นเดี๋ยว
เวลาอีกยี่สิบนาที
เราอยู่นี่ใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นทางเองดีกว่า
โอเคมันก็ต้องรับผิดชอบอันนี้
อ้าว
บ๊ายบาย ไปด้วย
เอ้ย
บ๊ายบาย
เนี่ยเราก็อยู่กับเฮียตลอดเลยนะ
ที่โทรศัพท์พี่อ๊อฟอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ก็มาชมความน่ารักของพวกเราสองคนโอเคพี่เอามาออกไปพอดี
เจ้าโทรศัพท์มาแล้ว
อ่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวอยากขึ้นเครื่องแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวขึ้นเครื่องกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
อืมหิวแล้ว
อืม อื
อุ้ย
มอุ้ย อ้อนอะไรอ่ะ
หิวข้าว
หิวข้าว
ต้องฉันต้องเสียเงินเยอะแน่เลยอ่ะที่เกาหลีเพราะเธอกินกันเยอะแน่
แน่นอนเตรียมตัวเลยแน่ๆ
แน่แน่ วันนี้มากระเป๋า
ๆแรงมากทุกคน
ปะออฟปะออฟ
หิวข้าวแล้วอยากกินข้าวที่เกาหลี
ทุกคนฝาก support พี่ออฟด้วยนะครับ
โดนไฟ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวขายฟู้ด ขายของช่วยซื้อด้วยครับเอามาเอามาเลี้ยงน้องเนี่ย
ครับ
เลี้ยงข้าวเราต้องได้กินเนื้อย่างเกาหลีทุกคน
แหละ
ใช่เพราะพี่ออฟเลี้ยงจุกๆมาก
ใช่
พี่พี่ออฟเลี้ยงเลี้ยงให้ลูกๆอ้วนหมดเลย
ใช่ ยอมทำให้อ้วน
เอา
เฮ้ย
ใช่พี่ออฟทำให้อ้วนทุกคน
แรงมากโอเคครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอทุกคนอื่นต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย
กล้องลอยไปแล้วส่งไป
ยังพลิกยังไงอ่ะ
ไป พี่ออฟต้องฟึบหายไป
พี่ออฟต้องวิ่งไป
หนึ่งสองสาม อ่ะฟึบให้น้องเลย ยังไม่ปิดนี่
ออฟ
โอเค ทุกคนเป็นไงบ้างครับน้องๆ CutiePie ของเรา เป็นไงบ้างครับคู่นี้
ยังสแกนไม่ได้
คู่นี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อคู่นี้นะครับผมกำลังรอคิวอยู่นะครับผมก็ สั่งยังไม่เสร็จเลยครับผมแต่ว่าเราหิวมากเราเลยอัดกันเต็มแซนด์วิชเลยนะครับ ก็ครับผมก็ยังไงก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เมื่อกี้คู่เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับโซนโซน โซนเป็นไงบ้างพี่ออฟ
ส่วนส่วนก็นี่ไง
โซน
ซีนิวเขากำลังถ่าย ทำคอนเทนต์เก่ง
คอนเทนต์เก่งมากเดี๋ยวเราดูคอนเทนต์คู่แมนไนนะครับ
เออ รอดูเลย
จะมีอะไรให้ติดตามด้วยนะครับผมคือตอนนี้แต่ละคนบอกเลยว่าแข่งคอนเทนต์กันมากนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าเราจะ
ก็คือที่เอา
คือคนไม่ดู Official แล้วนะ
อ๋อเหรอ
เอาจริงๆ คนไม่ดู Vlog Official แล้วเพราะคอนเทนต์พวกแกคือแน่นจริง
ก็จะมีบ้างสลับไปสลับไปสลับไปครับผม balance balance
คือตะลึงตะลึงแต่ดูทุกช่องทางคือดีที่สุดนะฮะ
แต่ว่าต้องติดตามพวกเรานะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับรับรองว่าสนุกทุกช่องทางแน่นอนห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะจ๊ะ ครับผม
ตอนนี้ก็แบบ เดี๋ยวเราปิดไลฟ์รอบนี้ก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าอีกรอบนึงจะ ไลฟ์ไหมเผื่อทักทักทายก่อนบิน ก่อนจะเดินเข้านะฮะผม นะจ๊ะทุกคน นี่นั่งนี่ ให้กำลังใจผ่านแท็กได้นะครับ น้องๆน่าจะชอบอ่านเลย หนูนิวหนูนิว มาเดี๋ยวปิดปิดไลฟ์รอบนี้ล่ะ ปิดไลฟ์รอบนี้ก่อน
สวัสดีครับก็
จ๋า
ทุกคน ติดแฮชแท็กเลยนะ
แฮชแท็ก CutiePie ไปเกาหลี
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแฮชแท็กเหมือนกันเดี๋ยวรอประกาศ
ใช่พูดได้นะครับผมตอนนี้แฮชแท็ก CutiePie ไปเกาหลี แต่ระหว่างที่ก่อนขึ้นเครื่องก็จะเข้าไปดูนะครับผมตอนนี้ขออนุญาต
อ่า
ไปกินก่อนนะครับ
กินข้าวก่อน
ไปกินก่อนนะคะทุกคนอาหารใกล้ได้แล้ว
ทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอีกเพลงหนึ่งด้วยก็ลองติดตามกันได้นะครับ
ใช่ ถ้ามีเวลาจะไลฟ์ถ้าไม่มีก็คือไม่ไลฟ์
ฝาก CutiePie ด้วยนะครับ
ครับอู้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 
ครับฝากพวกเราด้วยนะวันนี้
จบด้วยเพลงเกาหลีจบด้วยเพลงเกาหลี
แล้ว
จบด้วยเพลงเกาหลีจืดจืดจืด
อืม
ต่อต่อต่อ
ต่อเหรอ